สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเซิพหนึ่งนะครับ ที่ว่า Pocket อะไรวะ Pocket อะไรเนี่ยเข้ามาก่อนเลยครับ ส่วนใครสนใจที่อยากเข้าเล่น อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ไว้ข้างล่างนะครับ ID มั้งอะไรไม่รู้ผมทิ้งไว้ข้างล่าง ล็อก G อ้าวกดผิดปึ๊บ I L O G I N 1 2 3 4 5 6 สำหรับใครที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟนี้เป็นครั้งแรกครับ ให้พิมพ์อย่างนี้นะครับ R E G นี่ครับ แล้วคุณก็ใส่1 2 3 4 5 6แล้วก็กดถัดไปครับ แต่ผมสมัครแล้ว แล้วก็มีโปรครับ ผมให้พิมพ์ตามนี้ครับ H E H E L L L อะไรวะ เดี๋ยวถัดไปเลย H E L P ครับ H E L P นี่ครับ นี่ครับ ครับ B A N K อันนี้ก็คืออมตะนะครับ เราสามารถตีเขาได้แต่เขาตีเราไม่ตายครับ อ้าวเขาตีเราตายนะครับ แปลว่า ไหน B A C K I ทับ B A C K A อันนี้ก็กลับมาตรงนี้นะครับ อ๋อ อันนั้นเลือกที่เกิด อันนี้ก็บ้านของโฮมฟิวลี่คุงครับ ห้ามขโมยครับ เดี๋ยวผม เขาอาจจะไม่ใช่พี่ฟิวลี่คิงก็ได้นะครับ แต่ผมเจอเขา แต่พี่ฟิวลี่คุงไม่อยู่ครับ ผมตีเขาครั้งหนึ่งตอนที่เขาทำฟาร์มตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์ข้างนอกเลยครับ สัตว์ดีมากเลย นะครับ มาพอดีเลยครับ อันนี้ไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดู หน่อย ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ อันนี้ก็คือโหมด เดี๋ยวผมพาไปดู shop ก่อน นี่ไงครับพี่ฟิว นี่ ตีแม่งเลย เดี๋ยวผมไปตีเขาดีกว่า หมั่นไส้ นี่ครับของฟรี หยกฟรี ลูกค้าฟรีที่นอนฟรี ไปเลย ช่องโหมดเมื่อกี้เนี่ย ฟรีนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นฟรี ให้กระโดด ระวังบล็อกนะครับ อย่างนี้ครับถ้าเป็นครับ หายอีก นี่เป็นหมื่นอันเลยกูคาไว้ไอ้สัตว์ ไม่ดาบมึงจะหายไปถึงไหนหรอวะ ไอ้สัตว์ดาบ กูฟันมันน่ะ มีคนขโมยเหล็กผม เราได้ขโมยนะอ่ะ นี่ครับ คนที่ไปเห็นข้างล่าง อุ๊ย กูตกมาไหมครับ ถ้าใครอยากจะอุ๊ย นออายอนาย ผมตีเขาตายเลยครับ มึงตีกูอีกแล้วเหรอวะ นะครับ ใครที่อยากได้เซิร์ฟนี้ไปเล่นนะครับ ก็ ใครที่อยากได้เซิร์ฟนี้ไว้เล่น เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับ IP ของเซิร์ฟครับ คำนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย